พร้อมยกระดับธุรกิจสู่โลก Cloud แล้วหรือยัง ในยุคที่เทคโนโลยีคือหัวใจสำคัญของการแข่งขัน การวางรากฐานธุรกิจ Cloud Computing Services ที่แข็งแกร่งคือการสร้างโอกาสสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน คุณมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมแต่ยังไม่มีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนใช่ไหม เรามีแผนธุรกิจสำหรับ Cloud Computing Services ที่ครอบคลุมทุกมิติเพื่อให้คุณเริ่มต้นได้อย่างมั่นใจและเติบโตอย่างก้าวกระโดด ในเอกสารนี้คุณจะได้พบกับ การวิเคราะห์ตลาดและแนวโน้ม เจาะลึกตลาด Cloud Computing ในปัจจุบันและอนาคต กลยุทธ์ธุรกิจที่เฉียบคม แผนการตลาด กลยุทธ์ราคาและการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน แผนการเงิน 5 ปีที่สมบูรณ์แบบ การคาดการณ์รายได้ ค่าใช้จ่ายและผลตอบแทนจากการลงทุน ไม่ต้องเสียเวลาเริ่มต้นจากศูนย์อีกต่อไปดาวน์โหลดแผนธุรกิจตัวอย่างของเรา เพื่อนำไปปรับใช้และสร้างความสำเร็จให้กับธุรกิจของคุณได้ทันที คลิกเพื่อดาวน์โหลดฟรี ปลดล็อกศักยภาพคลาวด์สู่ธุรกิจของคุณวันนี้